โศกนาฏกรรมของเจ้าชาย Hamlet ผลงานของวิลเลียม เชกสเปียร์ เล่าโดยสุธีร์@อ่านเอาเพลิน แลเตสเตรียมตัวเดินทางกลับปารีสทันทีที่ได้รับราชานุญาตจากกษัตริย์คอร์ดิอัส หลังจากที่เขาได้ไปบอกลาโปโลเนียสผู้เป็นพ่อแล้ว เขาก็ได้มากล่าวลาโอฟิเลียผู้เป็นน้องสาว โอฟิเลียน้องรัก พี่ได้ขนสิ่งของจำเป็นสำหรับการเดินทางขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว พี่จึงมาบอกลาน้อง คงอีกนานกว่าเราจะได้เจอกันอีก เมื่อพี่ไปแล้ว น้องจงเขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ของครอบครัวให้พี่ได้รับรู้ด้วย
เรื่องแค่นี้เอง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
พี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกน้องก่อนพี่จะไป ไม่เช่นนั้นพี่คงจะไม่สบายใจไปตลอดการเดินทาง แลเตสหยุดคิดหาคำพูดสักครู่หนึ่ง เรื่องที่น้องสนิทสนมกับเจ้าชาย Hamlet เป็นพิเศษมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และก็ดูน่ารักดีตามประสาวัยรุ่น น้องอาจคิดว่านี่คือความรัก เพราะมันดูสดใสและหอมหวาน แต่พี่เกรงว่ามันจะไม่ยั่งยืน ไม่ช้าเจ้าชาย Hamlet ก็จะหมดความสนใจในตัวน้อง
พี่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยหรือ
โอฟิเลียอุทานด้วยความสงสัย น้องลองคิดดูให้ดี เมื่อเจ้าชาย Hamlet โตเป็นผู้ใหญ่ เจ้าชายไม่ได้โตกับเพียงร่างกาย แต่ความรับผิดชอบของเจ้าชายต่อบ้านเมืองก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นด้วย ตอนนี้เจ้าชายอาจยังรักน้อง และตั้งใจใช้ชีวิตคู่กับน้องก็จริง แต่น้องก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วย น้องจงจำไว้ว่าเจ้าชาย Hamlet เป็นคนของราชวงศ์แห่งเดนมาร์ก ความต้องการส่วนตัวของเจ้าชายไม่อาจเทียบได้กับความต้องการของราชวงศ์ เจ้าชาย Hamlet ไม่อาจทำตามความต้องการของตนเองได้ เมื่อเจ้าชาย Hamlet บอกน้องว่าเขารักน้อง น้องก็ต้องรู้ด้วยว่า ความรักของเจ้าชายต้องได้รับการเห็นชอบจากราชวงศ์และพระสกนิกร
น้องต้องขอบคุณพี่ที่ได้สอนน้อง น้องขอจดจำคำสอนของพี่เก็บไว้ในหัวใจ แต่น้องก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกพี่เช่นกัน น้องขอให้พี่อย่าเป็นเหมือนนักบวชเฒ่า ที่พร่ำสั่งสอนผู้อื่น ให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่ตนเองกลับไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองได้พร่ำสอนได้ พี่แน่ใจแล้วหรือว่าสิ่งที่พี่สอนน้องอยู่นี้ จะเป็นหนทางสู่สิ่งที่ดีงาม น้องเห็นว่าตัวพี่เองก็กำลังตกอยู่ในสิ่งเย้ายวนใจ ที่ก่อเกิดกิเลสตัณหาต่างๆ เช่นกัน
เรื่องนี้น้องอย่าได้เป็นห่วงตัวพี่เลย ขณะทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น โปโลเนียสผู้เป็นพ่อก็ได้เดินเข้ามาหา น้องโอฟิเลีย พี่ได้คุยกับน้องก็นานพอสมควรแล้ว พี่เพิ่งบอกลาพ่อเลยหยกหยก พี่ช่างโชคดีที่จะได้บอกลาพ่ออีกครั้ง นี่เจ้ายังไม่รีบไปขึ้นเรืออีกหรือ ตอนนี้ลมกำลังพัดแรงดี เรือพร้อมจะออกเดินทางแล้ว แต่ไหนๆแล้วพ่อก็จะสอนและให้พรเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เจ้าจงจำคำสอนของพ่อต่อไปนี้ให้ดี เพราะเจ้าสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตเจ้า อย่าพูดในสิ่งที่เจ้ากำลังคิด อย่าทำในสิ่งที่คิดในทันที จงเป็นมิตรกับผู้คน แต่ต้องให้เหมาะสม เมื่อพบมิตรที่จริงใจ จงรักษาไว้ให้ดี จงเลือกคบหามิตรที่จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้า อย่าพยายามสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าไม่อาจเลี่ยงได้ จงพยายามรักษาชีวิตไว้ ฟังให้มาก พูดให้น้อย เปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้คน แต่การตัดสินใจเป็นของตัวเจ้าเอง จงพิถีพิถันในการแต่งกาย โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในฝรั่งเศส อย่ายืมเงิน เพราะเจ้าจะกลายเป็นคนสุรุ่ยสุร่าย อย่าปล่อยเงินกู้ให้เพื่อน เพราะเจ้าจะเสียเพื่อนไป และเรื่องสุดท้าย เจ้าต้องจริงใจกับตัวเอง เมื่อเจ้าทำตามคำสอนของพ่อได้ มันจะทำให้เจ้าไม่ต้องทำผิดต่อผู้อื่น และพ่อขออวยพรเจ้าให้เดินทางโดยปลอดภัย ลูกขอกล่าวลาพ่อผู้ที่รัก เจ้ารีบไปได้แล้ว ทุกคนกำลังรอเจ้าอยู่ ลาก่อนโอฟิเลียน้องรักของพี่ เจ้าจงจำคำของพี่ให้ดี
มันถูกเก็บและใส่กุญแจไว้อย่างดี และกุญแจก็อยู่กับพี่
โอฟิเลียตอบ และเทสเดินจากไปพร้อมกับโบกมือลา จบตอนที่ 3 สุธีร์อ่านเอาเพลิน